แต่นี้ก็น่าจะได้อยู่นะ มาวายมาโคตรเยอะเลยจังหวะนี้ยังไงเพื่อนสวย ไหลไปดิ ไหลไปดิทุกคนตัวแพงครับผม สวย13คูณ255ได้เท่าไหร่ 3,315 บาท แค่นั้นก็คุ้มแล้วครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ก็เราก็ยังตามทุนอยู่นะ แต่ผมว่าได้กำไรแน่นอน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง PSK นะทุกคน วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวเกม คลีโอพัตรานะครับผม วันนี้เอาทุนมาแค่ 4,000 บาทมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะแต่ก่อนที่เราจะเล่นกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับผม มา ขอปรับ bet ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมเอาสัก bet 20 บาทก่อนแล้วกันนะครับ มา auto ไปครับท่านผู้ชม สัก10 รอบลองเชิงก่อนแล้วกัน มาแล้วเพื่อน10 บาทครับผม ไปเรื่อยๆฮะ ยาฮู มาดิ34คูณ2ได้68 บาทนะท่านผู้ชม โอเคมายังไง24 บาทนะฮะบวกกันไปนะเพื่อน ตอนนี้ก็ยัง ไม่ขาดทุนเท่าไหร่นะครับเราก็เรื่อยๆไปก่อนแล้วกันไม่ต้องรีบร้อนนะฮะสล็อตใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวจะขอซื้อฟรีเกมก่อนแล้วกันสัก 2,000 กว่าบาทดีไหมวะหรือว่า 1,500 ดีทุกคน 1,500 ผมว่ากำลังพอดีนะครับผม มาซื้อไปเลยแล้วกัน ก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวก่อนอื่นนะพลาดไม่ได้เลยคือการหมุนวงล้อของผมนะ <laughs> มาดูกันว่าจะ ตันหรือเปล่านะครับ มากูจะพูดอะไรก็ติดอยู่ในหัวกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยสภาพ หมุนไปเพื่อน โอเคได้อยู่ครับผม หมุนไปอีกเพื่อน ลากกู ได้หรือเปล่าลากกู โอ้โหเรียบร้อย 1,500 ปิวไปแล้วทุกคน โอ้โหโดนเรียบร้อยนะ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนการลงทุนมีความเสี่ยงนะ รอบนี้ขอซื้อไปเลยแล้วกัน 2,000 กว่าบาท จะได้ไหมนะ เอายังไงดีวะ หมุนดีหรือเปล่าท่านผู้ชม ตัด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 มาหมุนเลยแล้วกันทุกคน หมุน ยาฮู ได้เฉยครับผม หมุนไปอีก ตันหรือเปล่าวะเนี่ยกูเสียวทุกคน เก่งแล้วนะตอนนี้ เก่งแล้วนะฮะ โคตรเสียวเลยนะซื้อไปตั้ง 2,000 นะท่านผู้ชม มาเอาแค่3ก็พอเพิ่มทีละ3นะตัวคูณ เพราะว่าถ้าไม่ได้นี่คือจบเลยเหลือแค่152 บาทนะครับผม แต่นี้ก็น่าจะได้อยู่นะ มาวายมาโคตรเยอะเลยจังหวะนี้ยังไงเพื่อนสวย ไหลไปดิ ไหลไปดิทุกคนตัวแพงครับผม สวย13คูณ255ได้เท่าไหร่ 3,315 บาท แค่นั้นก็คุ้มแล้วครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ก็เราก็ยังตามทุนอยู่นะ แต่ผมว่าได้กำไรแน่นอน ได้กำไรแน่นอนทุกคน ตัวคูณก็เป็นคูณ19แล้วตอนนี้คูณ22ยาฮู ลักโกสวย25คูณ66เท่าไหร่อีกวะเนี่ย ลากูอีก 1,650 บาทนะท่านผู้ชม กำไรมาแล้วตอนนี้1,000 กว่าบาทเลยนะครับ มา โอ้โห scatter ตัดซะงั้น ไม่สวยเลยรอบนี้ ยาฮูมาอีกดิ สวยเพื่อน โอเค <laughs> บอกเลยได้เรื่อยๆวันนี้ มาอีก 1,632 ครับท่านผู้ชม โอ้โหสวยๆไปเลยนะฮะ มาดิยังไงเพื่อน เอายังไหลได้ต่อครับผมยังไง scatter มาหนึ่งโอ้โหเมื่อกี้ scatter อยู่ด้านบนนะ ชึบ ยังไหลอยู่เพื่อนยังไหลอยู่ชึบ สวย โอเค36คูณ49เท่าไหร่ครับตอนนี้ ยาฮู สวย 1,764 ครับท่านผู้ชมมาดิ 8,000 กว่าบาทแล้วตอนนี้ เงินทั้งหมดนะท่านผู้ชม กำไรน่าจะเท่าตัวแล้วตอนนี้เราทุนมาแค่ 4,000 กว่าบาท 4,000 หรือ 5,000 วะ จำไม่ได้แล้วนะทุกคนช่างแม่งมันเถอะ มาดิรอบนี้เท่าไหร่ครับผม อีก 2,000 โอ้โหโคตรโหดเลย 2,184 นะครับผม บวกกันไปนะเพื่อนเหลือแค่1 free spin เท่านั้น มาดิเพื่อนสุดท้ายขอสุดๆหน่อยดิ ขอสุดๆเพื่อนยังไงโอ้โห90คูณ55มาเท่าไหร่มาดูกันครับรอบสุดท้ายแล้ว จบฟรีเกมนี้ผมก็จะขอพอเลยนะครับเราได้กำไรมาเยอะแล้วนะวันนี้ 4,950 บาทครับท่านผู้ชมโอ้โหคุ้มแล้วนะครับวันนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูเงินรางวัลรวมกันเลยนะครับได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ 15,495 บาทนะครับ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรผมก็ฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดี ครับ